ก็ลองไปหาชมกันได้นะครับผม คลิป ผึ้งนะครับ สอนหมดนะครับผม จะว่าสอนก็ไม่เชิงแล้วนะครับเอาเป็นว่าบอกดีกว่านะครับ ในการหารังผึ้งหลวงนะครับตั้งแต่การดูตัวผึ้งงานนะครับ ดูตัวผึ้งงานนะจนตามหารังผึ้งหลวงนะเจอนะครับ คือมันเป็นอาชีพที่เราสืบสานกันมาตั้งแต่นู่นนะครับรุ่นปู่ย่าหรือว่าเอ้ยรุ่นตารุ่นยายผมนะครับ จนมารุ่นผมนะครับผมแล้วก็รุ่นหลานๆไปเนี่ยก็ตีเป็นนะครับ แม้แต่ผู้หญิงนะครับใครที่มาเป็นสะใภ้เนี่ยบางบางบางท่านนะครับผม ตีเป็นนะครับตีผึ้งหลวง <laughs> บางคนเลิกลากันไปก็ไปฝึกกันต่ออะไรอย่างเงี้ยในตระกูลของเขาอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นแพร่กระจาย การหาน้ำผึ้งไม่ยากน้ำผึ้งแท้นะครับถ้าจะหากินนะครับ คนหาตีมีเยอะแยะนะครับ แต่เราต้องรู้ว่าน้ำผึ้งแท้มันเป็นยังไงบ้างน้ำผึ้งสดนะครับผม ก็ได้ทำคลิปไว้เยอะ ลองเข้าไปดูกันนะครับในเพจนี่ก็มีแต่ต้องค้นเอานะครับผมพิมพ์ไปว่าตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชา นะครับ ผ่านมังกรเนี่ยนะครับในเพจเนี่ยเจอนะครับผม ขึ้นเป็นชุดเลยนะ อันนี้ผมเปลี่ยนมุมมานะครับ ตอนเข้าไปเอาหญ้าเนี่ยผมต้องรีบคว้ากล้องวิ่งมาตรง <laughs> วิ่งมาฝั่งนี้แล้วก็ผมก็มานั่งซุ่ม นั่งเฉยๆใส่ชุดสีเขียวเนี่ยนะท่านผู้ชม หญ้าที่เขาไปไปเด็ดมาก็คือนั่นนะครับแบบข้างหลังโน่นนะครับ เป็นพงนะครับผมพงอีกชนิดหนึ่ง มันมีพงหลายชนิดนะครับ ที่เห็นนี่อยู่สองสามชนิดสองสองชนิดนะครับ ที่เขาสามารถทำรังแล้วก็ต้นอ้อยนะครับ ลมแรงนะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมทั้งเพจธรรมชาติกับพวกเรานะครับ แล้วก็เพจผ่านมังกรนะครับผม ลมแรงท่านผู้ชม ต้องถอยแล้วครับ เนี่ยครับเขาจะทำสร้อยลงไปนะท่านผู้ชม ตอนมาตอนแรกยังไม่ขนาดนี้นะครับ แต่เนี้ยก็ถือว่าไวอยู่นะครับผมเพราะว่า ก็จะบินไปบินมาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ทรงแบบนี้ตัวเมียเลือกแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ทำถุงวางไข่ทำปลอดรวงแล้วนะครับผม